สวัสดีครับผมจุ้ยนะครับ เจอกันอีกแล้วในคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับที่หลายๆ คนถามมาเนาะว่าทำยังไงถึงจะได้คะแนน 900 คะแนนในการสอบครั้งแรกนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะคำถามแรกครับ ติวที่ไหนมาคะติวกับครูดิวนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับผมระยะคอร์สของเราคือ 2 เดือนนะแต่ว่าเรารีบไงเราก็เลยแบบเช้าชั่วโมงครึ่งก่อนนอนอีกชั่วโมงครึ่งนะครับก็จบได้ใน 2 อาทิตย์นะครับถามว่าทำไมถึงติวใช่ป่ะเพราะว่าระยะเวลาที่เราเตรียมตัวสอบถึงวันที่เราสอบอะมันสั้นนะครับดังนั้นติวเตอร์มืออาชีพอะเขาจะมี เนื้อหาที่ครอบคลุมสำหรับเรื่อง TOEIC แล้วก็จะช่วยปรับพื้นฐานได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมอาจจะมีแบบ คำศัพท์เพิ่มเติมให้เรามาช่วยจำอย่างเงี้ยแต่ถามว่าต้องติวกันทุกคนไหมไม่จำเป็นนะครับผมถ้าเราแบบคิดว่ามีเวลาในการเตรียมตัวเยอะหน่อยแล้วก็อ่านหนังสือหรือว่าหาดูคลิปฟรีใน
Okay.
YouTube ในแหล่งฟรีก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็ไปหาดูได้เนาะไม่ได้แบบต้องติวกันทุกคนนะครับคำถามข้อต่อไปครับถามว่ามีพื้นฐานมาก่อนแล้วใช่ไหมครับก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่จะเป็นทักษะในการพูดเนาะเพราะว่าเราก็แบบสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ประมาณหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าพูดถูกพูดผิดก็พูดไปก่อนนะครับถามว่าถูกหลัก grammar ไหมก็อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับผมเพราะว่าเรื่องของ grammar เรื่องของการอ่าน passage ยาวๆ แล้วให้เข้าใจภายในรวดเดียวเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะครับหรือ part ฟังเนี่ยตอนแรกๆที่เราเริ่มทำข้อสอบเราก็ไม่ได้ฟังได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็แบบหลุดเยอะเหมือนกันนะครับก็อาศัยแบบฝึกทำข้อสอบไปเรื่อยเนี่ยครับผมคำถามข้อต่อไปครับถามว่าลงคอร์สเรียนอย่างเดียวพอไหมครับไม่พอนะครับ ลงคอร์สเรียนอย่างเดียวไม่พอในการทำข้อสอบ TOEIC นะครับผมคืออย่าง ลงคอร์สใช่ปะเราก็จะได้เทคนิคมาบ้างได้ปรับพื้นฐานแล้วก็ได้คำศัพท์ใช่ปะแต่ว่าถ้าเราไม่มีชั่วโมงบินในการทำข้อสอบอะพอเวลาเราเจอโจทย์ใหม่ๆคำศัพท์ที่มันยาก นอกเหนือจากคอร์สที่เราเรียนอะเราจะไปไม่เป็นนะครับผม ดังนั้นเราต้องฝึกทำโจทย์ด้วยนะครับยิ่งฝึกเยอะๆเราก็จะคะแนนพุ่งเนาะยิ่งเราเรียนคอร์สไปด้วยแล้วก็ฝึกทำโจทย์ไปด้วยเนี่ยคะแนนพุ่งคูณ2แน่นอนนะครับผม ดังนั้นลงคอร์สเรียนอย่างเดียวไม่พอนะครับคำถามข้อต่อไปใช้เวลาเตรียมตัวกี่เดือนคะใช้เวลาเตรียมตัวเดือนหนึ่งกับอีก20วันนะครับคืออย่างที่บอกว่าเราจะไปสอบตอนแรกแล้วใช่ปะแต่ว่าศูนย์สอบดันปิดก่อนนะคือช่วงนั้นน่ะ
Okay.
ตั้งใจไว้ว่าจะแบบ1เดือนแล้วไปสอบเราอยากรู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงไงแต่ว่าศูนย์สอบดันปิดนะครับเราก็แบบกลับไปเล่นเกมทำอะไรเรื่อยเปื่อยของเราไปนะครับจนศูนย์สอบบอกว่าจะกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราค่อยกลับมาฝึกทำข้อสอบอีก20วันนะครับสรุปว่าก็เตรียมตัวนะครับประมาณ1เดือนกับอีก20วันนะครับผมคำถามข้อต่อไปครับถามว่าคิดว่าคะแนน TOEIC เท่าไหร่ถึงจะดีคะแล้วแต่เรานะว่าเราคะแนนไปทำอะไรนะครับบางทีเราเอาไปสมัครงานอย่างเงี้ย งานบางงานอาจจะใช้แค่ 550 600 700 แล้วแต่นะครับ หรือว่าบางคนเอาไปอัพค่าภาษาในบริษัทนะครับผมอันนี้ก็เขาจะมีเกณฑ์มาให้เนาะว่าได้คะแนนกี่ร้อยถึงจะได้เงินเพิ่มนะครับผมหรือบางมหาลัยเขามีแบบเกณฑ์ในการยื่นจบนะยื่นคะแนนภาษาอังกฤษในการจบก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่แต่สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าสอบทั้งทีอ่ะคือค่าสมัครสอบมัน 1,650 บาทใช่ปะมันก็แพงอ่ะซึ่งราคาเต็มมันคือ 1,800 ก็ยิ่งแพงไปใหญ่ใช่ปะ ดังนั้นสอบทั้งทีนะครับเอาให้เยอะที่สุดแล้วกันเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับคำถามข้อต่อไปครับถามว่าฝึกทำข้อสอบแรกๆเริ่มจากไหนคะสำหรับเรานะเราเริ่มจากฝึกฟังก่อนก็คือแบบพยายามปรับหูก่อนนะครับ ในช่วงที่ตั้งแต่เริ่มติวใช่ป่ะส่วนตัวเราใช้วิธีการดูหนังที่เป็นซับภาษาอังกฤษนะครับใช้บริการของ Netflix นะครับผมคือมันสามารถปรับเป็นซับอิงได้นะครับมันก็จะช่วยเราได้ดีพอสมควรนะถามว่าซับไทยช่วยไหมไม่ช่วยนะครับถึงมีซับไทยเราก็อ่านซับไทยอยู่ดีใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเราเป็นซับอังกฤษอะเราก็ตาอ่านซับไปด้วยตัวหนังสือผ่านเราก็ได้อ่านใช่ป่ะหูแล้วก็ฟังเราก็จะได้2เทคนิคในเวลาเดียวกันนะครับทั้ง listening ทั้ง reading นะครับผม ฝึกทำข้อสอบแรกๆนะครับช่วงที่เราทำข้อสอบอะ เราเช้า listening 100ข้อ แล้วก็ reading อีก100ข้อตอนเย็นนะครับผม แต่ว่าช่วงที่แบบว่าช่วงใกล้สอบอะเราก็ทำรวดเดียวไปเลยนะทั้ง reading ทั้ง listening นะครับ200ข้อจับเวลา2ชั่วโมงนะ วิธีนี้จะทำให้เรารู้ว่าเราช้าตรงไหนจุดไหนที่เราคิดว่า เรายังติดอยู่นะครับแล้วก็เวลาเราฝึกทำข้อสอบอะเราจะปริ้นแบบกระดาษคำตอบ ปริ้นออกมาแล้วก็มาฝนเองเลยนะครับอันนี้เป็นข้อสอบที่เราฝึกทำนะเยอะมากนะครับวิธีนี้ดีนะครับแนะนำคำถามต่อไปครับช่วยบอกเทคนิคในการจำศัพท์หน่อยค่ะ เทคนิคในการจำศัพท์ใช่ปะไม่มีนะครับจำก็คือจำนั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีแบบตัวช่วยมาเสริมนะครับอย่างเราใช้เป็นตัวนี้ฮะเป็น flashcard นะครับผมอยู่ไหนอะ นี่เป็น flashcard นะครับก็จดศัพท์ที่เราคิดว่าเราจำไม่ได้แน่ๆแล้วก็ความหมายนะครับจดเสร็จปุ๊บก็ไปวางไว้หน้าจุดที่เราคิดว่าเราจะหยิบมาใช้บ่อยๆสำหรับเราเนี่ยเราวางไว้หน้าคอมใช่ป่ะเวลาแบบตัดต่อวิดีโอรองาน render อะไรเงี้ยเราก็จะหยิบมาอ่านนะครับมันก็จะเป็นการแบบ ให้เราเห็นคำศัพท์บ่อยๆเนาะยิ่งเราเห็นบ่อยเราก็จะยิ่งจำได้เองนะครับผมดังนั้นแนะนำ flashcard ดีอยู่นะครับผมตัวนี้นะเราซื้อมาจากโมชิโมชินะครับผม ไม่น่าจะเกิน50 บาทมั้งลองไปหาดูได้ครับหรือว่าใครที่สะดวกจะทำเองก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ละคนเลยนะครับคำถามข้อต่อไปครับวันสอบพี่แต่งตัวยังไงครับแต่งตัวอย่างนี้ครับ สำหรับเสื้อกันหนาวนะครับแนะนำให้ใส่ไปทุกคนเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าแต่ละคนทนหนาวต่างกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือถ้าเราร้อนเราค่อยถอดออกได้นะแต่ว่าถ้าเราหนาวมาเนี่ยเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ วิธีนี้ safe สุดนะครับคำถามสุดท้ายของวันนี้นะครับถามว่า สรุปว่าข้อสอบเขียนได้หรือเขียนไม่ได้ครับบางคนก็บอกได้บางคนก็บอกไม่ได้เขียนไม่ได้นะครับไอ้ที่เป็นข้อสอบที่เป็นปึกๆในที่เป็นโจทย์น่ะเขียนไม่ได้นะครับคือเราก็เป็นคนหนึ่งใช่ป่ะที่ชอบวงกลมชอบโยงนู่นนี่นั่นเน้นคำศัพท์ mark คำแต่ละคำนะครับแต่ว่าในข้อสอบ TOEIC ทำไม่ได้นะครับผม ก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับคือเมื่อก่อนน่ะเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขียนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือเขียนไม่ได้นะครับโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับคำถาม Q&A ทำยังไงให้ได้ 900 คะแนนนะครับผมสำหรับใครที่ใกล้จะสอบในช่วงนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้คะแนนถึงเป้ากันทุกคนนะครับแล้วคลิปต่อไปผมจะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้ในการทำข้อสอบ listening ยังไงให้ได้คะแนน 480 คะแนนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเห็นด้วยแล้วก็กด subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย